เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ การประเมินวิทยาฐานะในระบบ ดี พี เอ ที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาว Auksara Bunkoed ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านผักเฮือก แต่โดยตำแหน่งแล้วเป็นครูโรงเรียนบ้านนาขวาง แต่เนื่องจากว่าโรงเรียนบ้านนาขวางเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก บุคลากรไม่เพียงพอต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จึงต้องปฏิบัติตามนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง นั่นก็คือนโยบายการเรียนรวมกับโรงเรียนบ้านผักเฮือก โรงเรียนบ้านผักเฮือกเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน เป็นโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่สูง เป็นโรงเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร และเป็นโรงเรียนในโครงการในพระราชดำริ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ ด้วยเหตุนี้ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านผักเฮือก นอกจากจะมุ่งเน้นทักษะด้านวิชาการแล้ว ยังมุ่งเน้นทักษะอาชีพ โดยยึดบริบทของชุมชน และบริบทของผู้เรียนเป็นที่ตั้ง ผู้ปกครองนักเรียนของโรงเรียนบ้านนาขวาง และโรงเรียนบ้านผักเฮือกส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และผู้ปกครองในบางหมู่บ้านเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ลัว ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ไม่มีเวลาในการช่วยครู ฝึกในการอ่านออกการเขียนได้ของนักเรียน เวลาหลังเลิกเรียน ส่งผลให้นักเรียนที่เรียนช้าอยู่แล้ว ช้ายิ่งขึ้น เพราะเรียนไม่ทันเพื่อน โดยเฉพาะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นั้น อยู่ในช่วงชั้นที่สอง ซึ่งนักเรียนในช่วงชั้นที่สอง จะต้องอ่านคล่อง เขียนคล่อง แต่ปรากฏว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ยังอ่านไม่ค่อยคล่องและเขียนไม่ค่อยได้ เนื่องจากว่าสาระการเรียนรู้ภาษาไทยในช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีคำยากและมีเนื้อหาที่ยากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ ซึ่งนักเรียนมักจะสับสนกับหลักการอ่านคำควบกล้ำแท้ นั่นก็คือการนำตัวรอเรือ ลอลิงและวอแหวนมาควบกับพยัญชนะต้น ซึ่งอ่านออกเสียงโดยยึดพยัญชนะตัวที่หนึ่งเป็นหลัก เช่น รอเรือ ควบกับกอไก่ เช่นคำว่ากราบ อ่านออกเสียง กรออาบกราบ แต่เมื่อนักเรียนอ่านออกเสียงคำควบกล้ำไม่แท้ที่มีตัวทอทหารควบกับตัวรอเรือ เช่นคำว่าทราบ นักเรียนจะอ่านออกเสียงโดยยึดหลักคำควบกล้ำแท้ คืออ่านว่าทราบ ซึ่งความจริงแล้ว นักเรียนจะต้องเปลี่ยนเสียงจากเสียงทอเป็นเสียงซอ นั่นเองค่ะ ด้วยสภาพปัญหาดังกล่าว จึงนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อแก้ไขปัญหา การอ่านสะกดคำคำควบกล้ำไม่แท้ได้ถูกต้อง โดยเน้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เป็นหลักค่ะ ซึ่งการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การอ่านการเขียนคำควบกล้ำไม่แท้ คุณครูได้แบ่งกิจกรรมออกเป็นสองกิจกรรมค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมที่หนึ่ง การสอดแทรกเข้าไปในเนื้อหาในชั่วโมงเรียน และกิจกรรมที่สอง คือการจัดกิจกรรมนอกเวลาเรียน โดยกิจกรรมการเรียนการสอนในชั่วโมงเรียน คุณครูได้สอดแทรกเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ เข้าไปในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น โดยการทดสอบก่อนเรียนให้นักเรียนเขียนตามคำบอก คำควบกล้ำแท้ และคำควบกล้ำไม่แท้ ปรากฏว่านักเรียนเขียนคำควบกล้ำไม่แท้ไม่ได้ คุณครูจึงได้ออกแบบการเรียนการสอนโดยการยึดกระบวนการ Active Learning โดยให้นักเรียนเป็นส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนการสอน คุณครูเป็นผู้จัดทำใบงานหรือออกแบบสื่อนวัตกรรมที่ดึงดูดความสนใจ เช่น ใบงานเรื่อง อักษรซ่อนภาพ เกม อักษรซ่อนภาพ โดยเน้นกระบวนการกลุ่ม การช่วยเหลือกันภายในกลุ่ม ซึ่งเกมอักษรซ่อนภาพ คือมีภาพที่ตรงกับพยัญชนะ ซึ่งรวมแล้วเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ เมื่อนักเรียนถอดอักษรจากภาพออกมาได้แล้ว ก็ฝึกอ่านและช่วยกันค้นหาความหมายในกลุ่ม เมื่อนักเรียน แยกลักษณะของคำควบกล้ำไม่แท้ออกจากคำควบกล้ำแท้ได้แล้ว ก็ฝึกอ่าน ฝึกเขียน และฝึกหาความหมาย ทำให้นักเรียนสามารถจำแนก แยกลักษณะ และสามารถอ่านได้เขียนได้ในเรื่องของคำควบกล้ำไม่แท้ ซึ่งการจากซึ่งจากการทำบททดสอบหลังเรียนนั้น ปรากฏว่านักเรียนร้อยละแปดสิบของจำนวนนักเรียนในชั้นเรียน อ่านได้เขียนได้ ทำให้การเรียนการสอนประสบความสำเร็จ แต่เนื่องจากว่าคำควบกล้ำไม่แท้นั้นมีจำนวนมาก เวลาเรียนในชั่วโมงเรียนไม่เพียงพอ คุณครูจึงนำมาสู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในกิจกรรมที่สอง นั่นก็คือการจัดกิจกรรมนอกเวลาเรียนนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าตัวดิฉันเองเป็นครูบรรณารักษ์ ได้จัดกิจกรรมร่วมกับกลุ่มยุวบรรณารักษ์ของโรงเรียน เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการรักการอ่าน เราจึงได้สอดแทรกการเรียนรู้ในเรื่องการอ่านสะกดคำต่างๆ และสอดแทรกการอ่านสะกดคำและความหมายของคำควบกล้ำไม่แท้เข้าไป โดยกิจกรรมดังกล่าวคือ กิจกรรม จอมยุทธนักอ่าน อ่านได้ให้แต้ม นั่นก็คือให้นักเรียนนำบัตรคำที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้ ไปอ่านให้กับคุณครู หรือผู้อำนวยการโรงเรียนได้ฟังนอกเวลาเรียน ชั่วโมงว่าง หรือช่วงพักเที่ยง หรือในช่วงเวลาที่นักเรียนทำงานเสร็จแล้ว ก็นำไปอ่านให้คุณครูฟัง และแลกลายเซ็น เมื่อนักเรียนได้ลายเซ็นหรือได้แต้มครบ ยี่สิบ แต้มแล้ว นักเรียนก็นำมาแลกรางวัล ซึ่งโรงเรียนมีคาเฟ่บุ๊ก นักเรียนสามารถมาแลกน้ำดื่ม และแลกแลกรางวัลที่ทางกลุ่มยุวบรรณารักษ์จัดเตรียมไว้ให้ กิจกรรมดังกล่าว กระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ และทำให้นักเรียนได้รู้ในเรื่องของคำศัพท์ต่างๆ ได้รู้ในการอ่านสะกดคำและความหมายของคำต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่จะต้องอ่านสะกดคำ คำควบกล้ำไม่แท้ได้ถูกต้อง พร้อมกันนั้นยังสามารถอธิบายและบอกความหมายแต่งประโยค เพื่อนำไปใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย กิจกรรมทั้งสองกิจกรรมนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก นักเรียนร้อยละเก้าสิบ หลังจากได้เรียนรู้และได้ร่วมกิจกรรมดังกล่าว อ่านคล่องเขียนคล่อง ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง และนี่คือกิจกรรมที่นำมาสู่แรงบันดาลใจในการแก้ไขปัญหา ที่นักเรียนอ่านสะกดคำคำควบกล้ำไม่ได้ จนสามารถอ่านสะกดคำและทราบความหมายของคำควบกล้ำแท้ได้นั่นเองค่ะ และจากคลิปแรงบันดาลใจนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะให้ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ได้นำไปประกอบการพิจารณาการทำวิทยาฐานะในระบบ ดี พี เอ ของดิฉัน ขอกราบขอบพระคุณค่ะ